เฟสเฟ่โปรดักชั่นกราบเท้าคุณผู้ชมนำเสนอเรื่อง เอ้าไอสัตว์ลืมตั้งชื่อเรื่องช่างแม่งแล้วกัน หลังจากที่โลกใบเดิมไม่น่าอยู่ซะแล้ว ปัญหาสงครามโลกร้อนภัยแล้งอากาศเป็นพิษผิวหนังเนื้ออักเสบเป็นหนองใช้เย็นเตรกทุยมั่วไรสัตว์ องค์กรนาซาจึงได้ออกสำรวจค้นหาโลกใบใหม่ นาซาจึงได้พาประชากรทั้งโลกย้ายไปสู่โลกใบใหม่ที่อุดมสมบูรณ์กว่า อากาศดีกว่า และเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่มีเกรียนคีย์บอร์ดไทยปั่นป่วนการถ่ายทอดสดของนาซา นาซาจึงไม่อนุญาตให้คนบางกลุ่มย้ายไปสู่โลกใหม่ด้วย ทำให้มีคนหลงเหลืออยู่ในโลกใบเดิมที่เก่าและทรุดโทรม คนเหล่านั้นจึงต้องแบ่งแยกดินแดนและปกครองกันเอง และที่นี่ก็คือ Area 69 และนี่คือแก๊งอันธพาลประจำเขต ความฝันของพวกมันนอกจากต้องการที่จะย้ายไปสู่โลกใบใหม่แล้ว ฝันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พวกมันอยากขึ้นเป็นแก๊งอันธพาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนไอ้คนนี้น่าสงสารสุดๆ ฟันห่างแถมยังถูกพรากคนรักไปจากอก เพราะเธอได้ย้ายไปอยู่โลกใบใหม่ น่าสงสารจริงๆ สมน้ำหน้า จุดแข็งไม้เด็ดของทีมนี้นั่นก็คือทีมเวิร์ก พวกมันเป็นแก๊งที่รักกันมาก มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน
เมาจนเซ เมาจนซึม ดื่มเอาดื่มเข้าไป เราคือใคร ใครคือเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก เมากลางวัน ยันกลางคืน ตื่นพอตื่นเป็นเมา เมาทำไม ใครทำเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก
โอ้ยสัตว์ มึงใช้กูเอามาแคะฟันเล่นหรือไงเนี่ยวันหลังมึงซื้อที่มันมี5ลูกดิอยู่ด้วยกันเอาแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ดิ
เมากลางวัน ยันกลางคืน ตื่นพอตื่นเป็นเมา เมาทำไม ใครทำเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก
เรามาทำความรู้จักพวกมันทีละคนกันบ้างดีกว่า คนแรกหัวโจกของแก๊งชื่อว่าไอ้แคร์ เพื่อนๆเรียกมันว่าแครี่ มันเป็นคนที่ติดแป้งแคร์อย่างหนัก
เวลากูจะทำอะไรเนี่ยนู่นนี่นั่นอ่ะ
ทาตั้งแต่เล็กจนโต จนถึงขั้นโรยแป้งกินกับก๋วยเตี๋ยว
กูติดตลอด
มึงใส่ก๋วยเตี๋ยวกินเลยเหรอ
อ้าวติดมากเลยกูอ่ะ โอ้โห เอางงไอสัตว์งงกันเด้งงกันเด้ไอ้เหี้ยซื้อมาทิ้งไว้นานไปหน่อยเส้นอื่นหมดละ โอ้โห ไอสัตว์
เต็มที่เต็มที่นะ
แม่งโคตรอร่อยเลย
เอาเลยเอาเลย
อ้าวทำไมพวกมึงทำหน้าเหมือนไม่เชื่อกูเลยมึงแดกกันเลยอ่ะไอ้แทง แดกเข้าไป
แม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้ซับ
ทานกูไปด้วย
ยิ้มอะไรก๊อก
กินได้แน่เลยเนี่ย
กินได้ชัวร์ อย่ากินลูกชิ้นนะ ไอ้สัตว์คนเหี้ยเราเวลาด่าเฮ้ย
เดี๋ยว
สำหรับไอ้นั่นไม่ต้องเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยเปลืองก๋วยเตี๋ยว มึงแดกแป้งเพียวๆเลยมึงนั่นแหละฮะ อะไรมึงอะไรตกใจอะไรอ้าปาก
เส้นไม่เอาเส้น
ไม่ต้องเส้นไม่ต้องกินมันอ้าปากเลย อ้าปากสิ อ้าดีๆฟันมึงยาวเหมือนกันนะเนี่ย พวกมึงไม่ต้องกลัวเลยกูแดกมาเป็นปีแล้วพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันกินได้ตลอดมึงไม่ต้องกลัวเลยมันกินได้ทุกครั้งพวกเนี้ยเอาไอ้เหี้ย มึงจะเล่นแป้งทำไมเนี่ย มึงรู้ไหมกระป๋องละกี่บาท ไอ้เหี้ยนี่นั่งเล่นแป้ง มึงนี่แม่งเอ้ยของกิน
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เลยยักษ์คุยอะไร
อ๋อเหรอ ขอโทษที่กูคุยอย่างนู้นเพลินไปหน่อย
โอ้ไม่กล้าขอโทษคุยเหรอ
ไอ้แทงมันอึดถึกทนดังรถถัง
กูชื่อแทงกูเสพติดความเจ็บปวด พี่แคร์ พี่ปลุกความฮึกเหิมให้ผมหน่อยผมไม่โกรธพี่แน่นอน เอาปูมาดิผมที
สบายไอ้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้เอาตะกร้ากูจะแกล้งมึงนะเนี่ยเฉยๆเฉยๆไว้ โคตรโหดเลยสัตว์
งึบงึบ ไม่งึบวะ ช่วยช่วยช่วย
ฮะ
ช่วยกูที
ว่า
ช่วยกูที
ไหวไหมไหวไหม
เอาไหวไหว
เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังเอาไปเลยไหวไหมไม่ไหวเอาออกให้เอาออกไปเลยเอานั่งกับเหี้ยอะไรล่ะ
เอาไหว เอา
ช่วยเอาออก
เอาออกดิ
นั่งกับเหี้ยอะไร
ไม่ไหวแล้ว
เอาออกสิปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ไหวแล้ว
ขาดแล้วเหี้ยขาดขาดเฮ้ยขาดเว้ยเฮ้ยขาดขาดเฮ้ยขาดแงะออก
ไม่ไหวไม่ไหวจริง เฮ้ยเอาไม่ออกไม่ออก
มึงจะเอายานัดมาแงะทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์
เอาไม่ออกเอาไม่ออกจริงเอา
เฮ้ยเอาไม่ออกเฮ้ยเอาไม่ออกเฮ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเอาไม่ออกเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวอย่าพลิกอย่าพลิกพี่
เจมส์
ไม่ไหวแล้วพี่แกะให้หน่อยพี่มันเจ็บมาก มันเลือด พี่เอาออกด่วนพี่ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ซับรวยดูดีที่สุดแต่อ่อนแอไอ้ซับมักจะชอบช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เสมอและมันชอบเอาเงินจ้างเพื่อนๆทำนู่นทำนี่อยู่เป็นประจำ
พี่แคร์ พี่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
โอ้โหขอบใจมาก
ผมโคตรรักพี่เลยว่ะ
พี่ก็รักเอง
ให้พูดก็พูดเลยพี่ ผมแม่งตายแทนพี่ได้
โอ้โหมึงนี่น้องที่สุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โหกูนี่ไม่เสียใจเลยเนี่ยที่มีมึงเป็นน้องเนี่ย
แทงว่าไงครับพี่
มึงตบไอ้แคร์ให้กูดูทีวะ
ตบเฮียเลยนะ นี่พี่กู
อยากเห็น
กูรักและเชิดชูขนาดไหนมึงรู้ไหม แม่ยาย บ้าไป พูดเป็นเล่นนะลูกพี่กู โอ้ยสัตว์
20แล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
ร้อย
ไอ้ฟันห่าง
พันแม่งเลย
เฮีย มึงจะดีใจเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่ก็ใช้เงินฟุ่มเฟือย ตบไม่คิดเลย
เฮียกูก็ร้อนเงินเป็นเหมือนกันนะเว้ย
เอาไอสัตว์ตังค์หมดแล้วเหรอขอถีบฟรีได้ไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เฮียนี่ประหยัดตังค์ก็ไม่เอาไอ้สัตว์นะพวกมึงร้อนเงินกันหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่กูแล้วแหละ
ไอ้กิ๊ก ไอ้กอก หรือไอ้กิ๊กกอก สั่งอะไรมันก็ทำหมดแต่ไม่เคยทำได้ตามที่สั่งเลย
หิวว่ะ เดี๋ยวมึงไปซื้อของกินให้กูหน่อย เอาเป็น ข้าวซอยไก่ แล้วก็โอเลี้ยงถุงนึง เดี๋ยวมึงออกไปจากตึกนะพอมึงออกจากตึกเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายพอมึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงเห็นซอยใช่ป่ะมึงไม่ต้องเข้าซอยเลยนะไม่ต้องเข้าซอยอันนั้นอะข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า47เข้าซอยอะมัน45
ไม่ต้องเข้าซอย มึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะตกลง
กินกูกินไงกูกินข้าวซอยข้าวซอยเนี่ย มันราคา45อยู่แล้ว แต่มึงไม่ต้องเข้าซอย47อ่ะ
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
กินกูกินกูกิน
แล้วมึงบอกกูข้าวซอยไม่ต้อง
มึงไม่ต้องเข้าซอยอ่ะแต่กูอ่ะกินข้าวซอย
น่ะ เหมือนมึงเหวออ่ะ เข้าซอย45เมื่อกี้มึงยังบอกกูแบบว่า47มึงให้ทิปเขาหรือว่าอะไรให้กูให้ทิปเขา2 บาท
ไม่ได้ให้ทิปไม่ได้ทิปเข้าซอยกูเนี่ย45แต่มึงไม่ต้องเข้าซอย47
ถ้าเข้าซอย45ไม่เข้าซอย47กูเข้าซอยไม่ดีกว่าแล้ว45ชิบหายไม่ต้องเข้าซอยก็47 บาทแพงกว่ากัน2 บาทมึงบ้าปะเนี่ย โอเลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้2 บาทยังซื้อโอเลี้ยงได้ ไอ้เหี้ยแล้วใครขายว่าโอเลี้ยง2 บาท
ใช่มึงคุยกับใคร
กูหัวไหล่กู
อ๋อแล้วไปเหี้ย ไอ้ ข้าวซอย45มัน45อยู่แล้วมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มึงเนี่ย ห้ามเข้าซอย47เข้าใจไหมเข้าซอย47ไม่ได้
อ้าว ก็เข้าซอย45แล้วกูจะไปเข้าซอย47ทำไมอ่ะ เขาถ้าเขาลดราคามาเหลือ43กูโอเค ขึ้นมา47ก็ให้เขา45ก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย
ใส่แก้วแล้วมึงให้เขาใส่ถุงอีกทีไม่เติมที่ไหน
ตกลงมึงกินไหมข้าวซอย
กินกูกินกูกินกูกินเอาอย่างงี้นะเดี๋ยว ไม่ต้องเข้าซอย47แต่เข้าซอย45ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เข้าซอย47มึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว ไม่ต้องเข้าซอย47ถ้าเข้าซอย45กูก็ซื้อแต่โอเลี้ยงอย่างเดียว47 บาทมันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหายเอาหลอดเปล่า
เอา
แยกน้ำกับน้ำแข็งเปล่าโอเลี้ยงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไกลไอ้สัตว์
เนี่ยเวลาหิวมึงต้องมีสติดิมึงสั่งมั่วมึงแล้วตังค์อ่ะตังค์มึงก็ไม่ให้กูมา มึงใช้อย่างเดียวเลย45 47เดี๋ยวกูพาไปซอย48
ทำไมมีอะไร
ขายขนม
โอ้ยสัตว์ของหวานเหรอ
ข้าว
นี่กูต้องเดินข้ามสะพานลอยไปเนี่ยมันมีซอยคู่ซอยขี้นะ
มึงเข้าใต้สะพานดิสะพานลอยข้ามไปร้านเขาขายอยู่ใต้สะพานก็แปะอยู่ใต้สะพานขนมอ่ะ ข้ามขึ้นข้ามสะพานก็เหยียบขนมเขาดิ
กูต้องเดินข้างล่างเหรอ
เขาเรียกไอ้ร้านนี้ร้านดังขนมแปะใต้สะพาน
ขนมแปะใต้สะพานไอ้เหี้ย สัตว์
พ่อค้าก็แดกค้างคาว
เอางี้ กูคุยกับมึงแล้วปวดหัวกูไม่แดกแล้วข้าวซงข้าวซอยนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูด้วยกูเปลี่ยนละ เอ้ยเดี๋ยวมึงไปซื้อให้กูแทน
ได้
กูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอ้เหี้ยนี่รับกรรมต่อ
เดี๋ยวไปฟังมันกูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
ถูกต้องไอ้สัตว์สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
มึงลองพูดทีละคำดิสด
สด
ชิ้น
ชิ้น
ตับ
ตับ
รวมกัน
สับชิ้นตด
เยี่ยมมากไอ้เหี้ยขี้ทั้งวันเลยไอ้สัตว์มึงจะตดเหี้ยอะไรรอบ
แบบนี้แหละ
มันขายอยู่ซอย43นะ
อยู่ซอย43
ก๋วยเตี๋ยวอะ
อยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วดิ
ตรงข้ามกัน
นี่กูต้องข้ามสะพานลอย
ไม่ต้องข้ามมึงเดินอ้อมมา
กูเดินอ้อมสะพานลอยไปเลย
อ้อมไอ้ร้านไอ้ข้าวซอยมึงอะมันอยู่ติดกัน
อ้าวไอ้เหี้ยตกลงมันอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งนี้กูย้ายซอยเองกูโทรไปหาเขตมาเมื่อกี้ กูเบื่อซอย47 45มึงอะ
กูคุยกับมันไปเลยกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายไอ้สัสคุยมันไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้แทง ได้ส่งสารท้ารบไปสู่แก๊งอื่นซะแล้ว แอเรีย 69 กำลังจะลุกเป็นไฟ
นี่สารท้ารบ มึงเอาไปส่งให้ถึงมือพวกมันเลยนะเว้ย เฮ้ยบลาวาอะไรวะเฮ้ยนะ
เดี๋ยว นี้เลยนะ
เดี๋ยวนี้ดิ ให้ว่องดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยผิดทางทางนู้น จะถึงไหมเนี่ยเฮ้ย
เมาจนเซ
แล้วโปรดติดตามกันต่อในคลิปหน้านะจ๊ะ สู้ต่อไปทาคาชิ ขอขอบคุณ CVD International และฮิโนโยโกะวิดีโอมาณที่นี้ด้วยนะครับ
จนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก เมากลางวัน ยันกลางคืนตื่นพอตื่นเป็นเมา